ในเช้าวันที่ 27 พฤษภาคม 1997 ที่เมืองโกเบ ประเทศญี่ปุ่น สิ่งที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพบไม่ใช่ขยะ แต่คือศีรษะที่ถูกตัดขาดของเด็กชายวัย 11 ปี และในปากของเหยื่อนั้นก็มีข้อความที่สั่นสะเทือนไปทั้งประเทศ การเริ่มต้นของเกม นี่คือคดีฆาตกรรมต่อเนื่องเด็กที่โกเบที่ทั่วโลกจดจำในนามของฆาตกรยิ้ม หรือเซโตะ ซากาคิบาระ นามแฝงที่ใช้ลงชื่อในจดหมายท้าทายตำรวจ คดีนี้ไม่ได้โด่งดังเพียงเพราะความโหดเหี้ยม แต่เพราะอายุของผู้ก่อเหตุ เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เดือนมีนาคมในปีนั้น ด้วยการทำร้ายเด็กหญิง2คนด้วยค้อน หนึ่งในเหยื่อคือเด็กหญิงอายากะ ยาชิมาตะ วัย 10 ขวบ ซึ่งเสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บในเวลาต่อมา ตำรวจเริ่มสืบสวน แต่ฆาตกรก็ยังคงลอยนวล และกำลังจะก้าวข้ามขีดจำกัดไปสู่ความบ้าคลั่งที่คาดไม่ถึง 2 เดือนต่อมาในวันที่ 24 พฤษภาคม เหยื่อรายที่ 2 ก็คือ จุนฮาเซะ เด็กชายวัย 11 ปี เขาถูกซาเคซากิ ซึ่งเป็นคนรู้จักหลอกให้ขึ้นไปบนภูเขา เมื่อไปถึงที่เปลี่ยว ฆาตกรก็ลงมือรัดคอจุนด้วยเชือก เขาเสียชีวิตในทันที สิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ฆาตกรได้กลับมายังจุดเกิดเหตุ พร้อมกับเลื่อยมือ และตัดศีรษะของเด็กชายออก ก่อนจะนำมันไปวางท้าทายไว้ที่หน้าประตูโรงเรียนในช่วงเช้ามืด จดหมายที่ยัดเอาไว้ในปากของเหยื่อนั้น ไม่ใช่แค่การประกาศชัยชนะ แต่คือการท้าทายระบบ และเจ้าหน้าที่ยังเปิดเผย มันเป็นสัญลักษณ์ของความเหี้ยมโหดที่มาพร้อมกับรอยยิ้มเยาะเย้ย เมื่อข่าวแพร่กระจายสื่อมวลชนต่างก็พยายามถอดรหัสชื่อนามแฝง ซาเคซากิเซโตะ แต่กลับอ่านผิดเพี้ยนไป นั่นทำให้ฆาตกรโกรธจัด และตัดสินใจส่งจดหมายข่มขู่อีกฉบับไปยังสำนักข่าว ในจดหมายฉบับที่2นั้นเขาข่มขู่ว่า ถ้าพวกคุณอ่านชื่อของเขาผิด หรือทำให้อารมณ์เสีย เขาจะปลิดชีพผู้คนใน3คนต่อสัปดาห์ และยืนยันว่าเขาไม่ใช่แค่นักฆ่าเด็ก การข่มขู่นี้ทำให้การสืบสวนอยู่ในภาวะกดดันขั้นสุด และในที่สุดหลังจากการสืบสวนที่ละเอียดถี่ถ้วน ตำรวจก็สามารถจับกุมฆาตกรได้ในวันที่ 28 มิถุนายน 1997 และสิ่งที่สร้างความตกตะลึงให้แก่สาธารณชนยิ่งกว่าเหตุฆาตกรรมเสียอีกนั้นก็คือ ตัวตนที่แท้จริงของซาเคซากิเซโตะ เขาคือเด็กชายอายุเพียง 14 ปีที่มีชื่อจริงว่าชินอิจิโร่ อาซึมะ โดยอายุเพียง 14 ปีภายใต้กฎหมายเยาวชนของญี่ปุ่นในขณะนั้น เขาไม่สามารถถูกตัดสินประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตได้ ศาลจึงตัดสินให้ส่งตัวเด็กชายเอไปยังสถานพินิจทางการแพทย์ เพื่อรับการบำบัดฟื้นฟู คดีนี้ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประเทศในปี 2000 ญี่ปุ่นได้แก้ไขกฎหมายเยาวชนโดยลดอายุความรับผิดชอบทางอาญาสำหรับคดีอุกฉกรรจ์นั้นลดเหลือเพียง 14 ปี และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือ ในปี 2015 เด็กชายเอซึ่งได้รับการปล่อยตัวแล้ว ก็ได้ตีพิมพ์หนังสืออัตชีวประวัติชื่อเซกะ ที่เล่าถึงความโหดร้ายของเขาอย่างละเอียด ทำให้ครอบครัวของเหยื่อต้องเผชิญความเจ็บปวดอีกครั้ง คดีฆาตกรยิ้มแสดงให้เห็นถึงช่องโหว่ของกฎหมายและพลังความมืดในจิตใจของมนุษย์ แม้แต่คนที่ดูเหมือนเป็นเด็กธรรมดา ก็สามารถซ่อนความโหดเหี้ยมที่สั่นสะเทือนสังคมเอาไว้ได้ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการตัดสินคดีและกฎหมายเยาวชนที่เกี่ยวข้อง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ